สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลถ้วยเอเชียเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาประจำเช้าวันพุธที่ สอง ตุลาคมกันหน่อย เริ่มที่ เอ เอฟ ซี Champions League Elite นัดที่ สอง นะ Central Coast Mariners ก็แพ้ให้กับบุรีรัมย์ไป หนึ่งสอง ฮะเกมนี้บุรีรัมย์ได้ประตูจากบิโซลี่กับกู๊ดฮะในขณะที่เจ้าบ้านได้ประตูจากมูลากิสในช่วงท้ายเกม คาวาซากิฟรอนทาเล่แพ้กับกวางจูไป ศูนย์หนึ่ง ฮะทีมเยือนได้ประตูจากจุดโทษของจาเซียอาซานี โปหังสติลเลอร์ก็เอาชนะเซี่ยงไฮ้พอร์ตไป สามศูนย์ จากวันเดอร์สัน ฮองยุนซัง แล้วก็ฮันชานฮี ยะโฮก็เปิดบ้านถล่มเอาชนะเซี่ยงไฮ้เซินหัวไป สามศูนย์ จากอาลิฟ ไอมาน จอส โอเบรกอน แล้วก็ฮวนมูนิส อัลฮิลาลก็ถล่มอัลชอต้าไป ห้าศูนย์ ฮะ ได้ประตูจากมาโกส เลโอนาร์โด อเล็กซานดรา มิโตวิช ซาเลม อัลดาวซารี นาเซอร์ อัลดาวซารี แล้วก็โมฮัมเหม็ด กันโนส่วนคู่สุดท้ายอัลกาลาฟาก็เอาชนะอัลอินไป สี่สอง นะฮะ ก็เจ้าบ้านได้ประตูจากโฮเซลูฮะเหมาสอง ตามด้วยเซดูซาโน แล้วก็ยาซินบาฮิมี ในขณะที่ทีมเยือนได้ประตูจากอเลอันโดโรมิโอ แล้วก็โซเฟียนลาฮิมี มาดูกันที่แต่ละคะแนนเริ่มที่โซนตะวันตกนะฮะ ก็อันดับหนึ่งแล้วก็สองเป็นอัลฮิลาลกับอัลอาลีเก็บไปหกคะแนนเต็ม อันดับสามแล้วก็สี่เป็นอัลซาดกับอัลนาเซอร์มีทีมละสี่ อันดับห้าถึงเจ็ดมีเอสเตกาอัลกาลาฟา แล้วก็อัลวาเซล เก็บไปคนละสามคะแนน มาที่ฝั่งโซนตะวันออกนะฮะ ตารางคะแนนอันดับหนึ่งเป็นกวางจูเก็บไปหกคะแนนเต็ม อันดับสองแล้วก็สามเป็นยะโฮกับบุรีรัมย์มีทีมละสี่ อันดับสี่ถึงอันดับที่เจ็ดมีชานตง เซี่ยงไฮ้ เซินหัว โปฮังสติลเลอร์ แล้วก็คาวาซากิฟรอนทาเล่ที่มีทีมละสามคะแนน ทิ้งท้ายกันที่โปรแกรมในเย็นวันพุธนี้นะฮะ มีอีกสองคู่ ห้าโมงเย็น วิสเซลโกเบเปิดบ้านเจอกับชานตง แล้วก็โยโกฮาม่าเอฟมารินอสจะพบกับอูซานฮุนได